โโอ้ห oh. <laughs> สวัสดีครับผมช่างต้อมเมืองพลสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูงานสักตัวอักษรเต็มหน้าอกกันนะครับ <Yeah. S 2> แต่ตอนนอนเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับแล้วกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วดูให้จบนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วไปดูกันครับผมไปครับ On my night yeah. society with hope and you are sure I could agree that we were meant to be I love is where they talk about what they talk about in movies. I love is where they talk about it.

đấy rồi chơi vô ะมนต้องพูดเทมเ่าโอเคน้อยทานนมข้นนิดนึงครับผมเพื่อนๆชมคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ด้วยนะครับจะได้นำไปปรับปรุงครับคลิปนี้ผมถ่ายทำเพียงแค่คนเดียวอาจจะมีการปกพ้องนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับผมสำหรับเมื่อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ